คอนเสิร์ตรุ่น ฉากสาม take เจ็ด action
สวัสดีค่ะ น้องๆชาวเขียวชมพูกันทุกคนนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็อย่าลืมไปเบิ่งคอนเสิร์ตจบม หก พบกับพี่ได้บูมจุฬาลักษณ์และนักร้องอีกมากมาย อาทิเช่น ขนมปังกุลสตรี เคเชษฐา กุ๊กไก่นาทิชา และวงบันบรรเลงบันเทิงศิลป์นะคะ รับรองม่วนแน่นอนค่ะม่วนอิหลิม่วนอีหลอบ่รู้ว่าทุกคนสิเข้าใจบ่เนาะค่ะ เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องมันนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟนเพลง